ตู้เกียร์ออโต้มาแล้วครับ หากสนใจนะดูคลิปนี้ให้จบนะ บอกเลยว่าสามารถตัดสินใจซื้อได้เลย เน้นย้ำนะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมสดสดร้อนๆยังไม่มีการเก็บสภาพ ออกรถกับผมวันนี้เปลี่ยนยางให้ทันที 4 เส้นนะครับผมและดูแลพวกของเหลวแบตเตอรี่ให้ทุกอย่างทั้งหมดขัดเคลือบสีนะครับอาบน้ำใหม่ทั้งคันนะครับพวกขัดพวกผิวที่มันไม่สวยนะเราทำการเก็บทุกอย่างทั้งหมด 100% ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย สนใจดูคลิปนี้จบโทรหาผมได้เลยครับ ครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ รถตู้เกียร์ออโต้มีเข้ามาแล้วคุณผู้ชมนะครับคันนี้เน้นย้ำกันก่อนนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับ ยังไม่ได้เก็บสภาพแต่อย่างใดนะ เอามาให้รับชมกันก่อนนะครับว่าเดิมๆเนี่ยมันมาเนี่ยลักษณะเนี่ยโดยรวมของมันเป็นอย่างไรนะครับรถสวยไหมนะครับหรือว่ารถเคยถ้ามันไม่ดีมันไม่สวยนะครับ ตั้งแต่แรกเลย อย่างเช่นรถเคยเกิดอุบัติเหตุมานู่นนั่นมาเงี้ยเราก็จะเห็นตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ ผมก็จะได้แบบลูกค้าก็จะได้สบายใจตรงนี้นะครับ ให้ดูตั้งแต่แรกรับเลยนะครับนะโปร่งใสกันเลยนะครับเกียร์ออโต้ใครหาอยู่รีบมาจัดรีบมาจองนะครับคันนี้เป็นปี 2016 เลขไมล์เพียงแค่140,000เท่านั้นคุณผู้ชม ปี 16 นะ ไมล์140,000นะครับกับราคาค่าตัวเพียง 719,000 เท่านั้นคุณผู้ชม ใครสนใจรีบมาจัดรีบมาจองได้เลยนะครับคันนี้ เป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับของสโมสรฟุตบอลนะครับให้ดูโลโก้ข้างหน้าก่อนนี่ นะครับยังมีอยู่เลย นะครับเดี๋ยวทำการล้างขัดเคลือบสีให้นะไม่ต้องห่วงนะ อันนี้ให้เห็นสภาพแรกรับมันก่อนนะครับ เป็นสโมสรฟุตบอลนะครับเพิ่งเข้ามานะครับผมก็โดยรวมบอดี้นะครับก็จะเป็นตัวหน้าสั้นหลังคาสูงโฉมหน้ากันดั้มแบบนี้นะครับ กระจังหน้าก็ยังเงาๆนะครับไฟอาจจะมีขุ่นๆบ้างนะครับ ตามปีของตัวรถแต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมทำการเคลียร์ให้ทุกอย่างแบบใสปิ๊งสวยๆอย่างแน่นอนนะครับ ออกไปนะรับประกันว่าไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับ ออกรถกับเพชรยนต์นะครับ ยังไงบอกเลยว่า 100% อย่างแน่นอนนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวไฟตัดหมอกก็มีมาแล้วนะครับ ครบสมบูรณ์ เดี๋ยวขาดให้ทุกอย่างนะตาไฟทุกอย่างนะครับผมถ้าไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนะเราต้อง บอกว่าไงดี รถทุกคันต้องแบบสภาพนี้บอกเลยว่าต้องเก็บแบบ 100% ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ขายตามสภาพนะเน้นย้ำมันก่อนนะครับ เราไม่ได้ขายแบบไปสภาพแบบนี้นะ เราขายแบบรถเก็บสภาพให้นะครับ สีสันผิวพรรณทุกอย่างเดี๋ยวเคลียร์ให้ทุกอย่างหมดนะครับ รับประกันนะครับผมให้ดูเส้นสายบอดี้ด้านข้างครับคุณผู้ชม นะฮะเส้นสายเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะฮะ นี่ นะครับผมล้อแม็กนะครับ ก็ได้มาเป็นแม็กแบบกระทะ นะครับ ยางคันนี้เดิมๆของเขามานะครับ ก็จะเป็นสเปค205นะครับผมทับ70ขอบ15นั่นเองนะครับ เป็นยางปี 21นะฮะนี่ ซูมไม่เห็นกันชัดๆนะครับยางปี 21 นะครับดอกก็ยังลึกๆอยู่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทันที4เส้นนะออกรถกับผมนะครับผมเคลียร์ให้ทุกอย่างทั้งหมดนะครับผมให้เดินเดี๋ยวผมเดินให้ดูสีสันผิวพรรณรอบนอกกันก่อนนะครับว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะสีสันผิวพรรณนะครับนี่ นะครับ เส้นสายเดิมองค์ประกอบโดยรถโดยรวมเดิมๆของเขานะครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างนะริ้วรอยนะครับผมรอยนู่นรอยนี่เดี๋ยวเราทำการเก็บเคลียร์ทุกอย่างให้ทั้งหมดออกไปในสภาพ 100% แน่นอนนะครับย้ำกันอีกรอบย้ำกันอีกที นะฮะ แต่รับประกันเลยนะครับไม่ใช่รถตู้สาธารณะนะครับเอามาขายอย่างแน่นอน นะฮะมีโลโก้ด้านหน้าชัดเจนนะว่าเป็นสโมสรฟุตบอล นะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันสักหน่อย รถล็อกนะฮะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดู ฝากระโปรงด้านท้ายว่าเป็นอย่างไร นะฮะ โอเคปลดล็อกก่อน <coughs> บรรยากาศชิวๆเนาะ สงกรานต์หน้าร้อนแบบนี้นะครับ เปิดทำการแล้วนะเพชรยนต์นะเข้ามาดูรถกันได้นะนัดกับผมได้เลยนะครับเข้ามาดูเข้ามา ลองดูกันก่อนได้ นะครับนะปั๊ม R อยู่ครบน็อตไม่ถอด ไม่ขยับนะฮะ นี่นะครับน็อตด้านท้ายนะครับไม่โดนถอดเลยนะไม่เคยโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอน นะครับผมรับประกันสบายใจได้เลยนะครับชัดเจนนะนี่ นะครับภายในก็ได้เป็นเบาะผ้า4แถวเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ให้อีกทีนะฮะว่าสภาพมาเป็นอย่างไร นะครับ นี่ปิดเบาๆก็สนิทแบบนี้ไฟท้ายสวยงามนะครับทั้งซ้ายและขวาไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวนะครับด้านท้ายสวยสมบูรณ์นะครับสีสันผิวพรรณนะครับด้านขวามือนะครับเดี๋ยววนสีให้ดูก่อน นี่ นะครับเส้นสายเดียวเดิมๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำการขัดเคลือบสีให้นะครับอันนี้รถมาเดิมๆอยู่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับเดินดูกันไปนะครับเดินดูกันไปเรื่อยๆ สตาร์ทเครื่องไว้เลยไหม เนาะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไปเลยดีกว่านะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบสมบูรณ์นะคุณผู้ชม ทุกอย่างทุกสิ่งนะครับสมบูรณ์โดยรวมโดยแท้เลย นะครับแต่คราบเนี่ยพวกหมองๆเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวทำการขัดให้นะครับเม็ดอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์นะผมเปิดให้เห็นก่อน นะครับให้ลูกค้าได้สบายใจนะครับผมซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเดิมทั้งคัน นะครับมา นะครับใครสะดวกนะ มาดูรถกับผมได้เลยนะครับผมขึ้นมาได้เลยนะครับที่เพชรยนต์นะครับมีนบุรีกรุงเทพเองนะครับปักหมุดมาซอยเสรีไทย68นะครับรถตู้เนี่ยจริงๆมีให้เลือกเยอะมากนะแต่ช่วงนี้จะมีแต่เกียร์ MT เกียร์ออโต้จะค่อนข้างน้อยนะครับตอนนี้ถ้าพูดตรงๆนะเกียร์ออโต้มีอยู่2คันในบริษัท นะครับมีคันนี้แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับแต่คันนั้นไมล์จะเยอะกว่ากันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึง ส่วนนี้ปี16ก็กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่ สตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเปิดลมข้างหลังด้วยพัดลม เดี๋ยวพาเดินดูเบาะดูอะไรข้างในก่อนกันเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเลขไมล์ตัวฟังก์ชันด้านหน้าเนาะ นะเดี๋ยวพาดูข้างในกัน นะฮะ นี่นะครับให้ดูก่อนเลย นะฮะ เส้นสาย เม็ดอาร์ค นะครับสวยนะสมบูรณ์นะทุกอย่าง นะครับองค์ประกอบโดยรวมเดิมทั้งคันรางน้ำนะครับตั้งแต่หัว นะครับด้านหน้านะครับจนถึงท้ายนะครับทุกอย่างเดิมนะครับ ตรงไหนผมถ่ายไม่ชัดพี่ทักเฟซทักไลน์หาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมยินดีถ่ายให้ดูใหม่แบบชัดเจนส่งให้ในแชทส่วนตัวหรือจะวิดีโอคอลเลยก็ได้นะครับยินดีนะครับเบาะผ้าคุณผู้ชมไม่มีขาดหรือชำรุดนะครับแถวแรกผ่านไป นะครับแถว2ไม่มีขาดหรือชำรุดอย่างแน่นอน นะครับแถว3นี่ สวยทุกใบคุณผู้ชม ตึงๆฟูๆแน่นๆแบบนี้เลยผ้าม่านมีมาแล้วนะครับสวยนะฮะนี่ นะฮะ จบนะเรื่องเบาะนะครับคุณผู้ชมจบเลยนะครับไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับหน้าหลังสวยๆ นะครับ โอเคแอร์เย็นดีนะครับพัดลมลมเย็นดี จบสมบูรณ์นะครับ ฟืนไฟติดครบทุกอย่างนะแต่ไม่ต้องห่วงนะพวกนี้เราเช็คให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ทำการรีวิวรถนะครับตอนตั้งแต่เข้าแรกเริ่มแรกเริ่มต้นให้ดูก่อนนะครับผมนี่ นะครับ ใช้งานได้ปกติ นะโหลมเย็นดีนะครับผมจบเลยนะครับผ้าม่านอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์นิดนึง นะครับเกียร์ออโต้เป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวเปิดนิดนึงอึ๊บ นี่ นะครับยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชมให้ดูความนิ่งของเครื่องยนต์ก่อน เป็นเครื่อง 3.0 ดีเซลหรือว่า 3,000 ดีเซลนั่นเองอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะแต่ทุกอย่างเดิมแน่นอนนะครับ ดูครับ แผ่นเพจนะครับรอยตาไก่ไม่มีถอดนะแน่นๆแบบนี้อันนี้คือเดิมโรงงานเลยสายกงสายกาวแน่นๆนะครับขั้วบงขั้วบวกขั้วลบ ครบตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยวล้างให้นะนี่ยังมีฝุ่นมีอะไรนะปกตินะรถเพิ่งเข้านะย้ำอีกรอบนึงนะครับไม่ต้องตกใจ นะครับเดี๋ยวทำการเคลียร์ทุกอย่างสวยแน่นอนนะครับสนใจรีบโทรรีบมาจองรีบมาดูรถกันก่อนได้เลยคอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีบอบช้ำเลยนะครับสวยงาม นี่แบบนี้ นะครับผมไปเดี๋ยวโดดไปดูฝั่งคนขับดีกว่า นะ ว่า วิทยุเป็นอย่างไรเนาะฟืนไฟติดครบสมบูรณ์ไหม นู่นนี่นั่นนะไปดูกัน เลขไมล์กันก่อนเลยเลขไมล์ 140,000 กิโล นะครับไมล์เท่านี้เท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวนะเช็ดกล้องนิดนึง พวงมาลัยเดิมนะครับ4ก้าน ไม่มีชำรุดนะหรือฉีกขาด นะครับย้อนแสงอาจจะมีขาวๆนิดนึงนะขอโทษด้วยนะฮะ เครื่องเล่นวิทยุเดิมนะครับของเขานี้ก็ใช้งานได้ ลองเพิ่มเสียงให้ดู ดังดีนะเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวลงลิขสิทธิ์ ดีก่อนเดี๋ยวเราลิขสิทธิ์เสียงดังดีปกตินะทุกคนใช้งานได้ครบในเดิมๆแบบนี้เลยเกียร์ออโต้นี่คุณผู้ชมแบบนี้เลย นะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับตามสไตล์ของ Toyota นั่นเองแอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับใช้งานง่ายๆนะครับผมดูแลง่ายๆนะครับ power outlet 12 โวลต์ ก็อยู่ตรงด้านนี้นะครับใช้งานปกติ นะครับพัดลมฟืนไฟนะครับใช้งานได้ครบเลยนะครับเล่มทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้นะครับย้อนหลังได้ทุกอย่างทั้งหมดนะครับรถนะครับเราประวัติดีนะครับไม่มีการชำรุดสูญหายเล่มปลอมขึ้นมาสวมทะเบียนไม่มีแน่นอนมาตรฐาน 24 ปีนะครับผมรถตู้นี่เห็นข้างหลังเนี่ยเรียงกันเป็นตับเลยนะครับผมนี่สนใจก็ทักเข้ามาละกันนะครับเดี๋ยวพาดู ฝากระโปรงด้านหน้านิดนึงดีกว่าเนาะว่าหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสวยไหมนะครับนะเดี๋ยว ไปดูกันนะครับก่อนที่จะหยุดคลิปจบคลิป นะครับผม อย่าลืมนะครับออกรถกับผมวุฒิวันนี้นะผมเปลี่ยนยางให้ทันที4เส้นของลงของเหลวผมดูแล take care ให้ทุกอย่างทั้งหมดนะครับผมสนใจนะรีบเลยนะทักมาโทรมาได้เลยเบอร์โทรนะครับขึ้นมาให้ด้านล่างแล้ว นะฮะเบอร์โทรขึ้นมาให้ด้านล่างแล้วที่มุมซ้ายมือ นะครับ โอเคดูก่อนได้เลยนะ หัวใจหลักก่อนเลยโครงสร้างนะนี่น็อตไม่ถอดไม่ขยับนะครับซอกในเดิม นี่ครับไม่มีขันไม่มีแงะ นะครับดูครับ นี่ ทุกอย่างเดิมๆทุกอย่างทั้งหมดนะครับสเกอร์มอกนะครับผมนี่ดูถังก็ยังไม่แข็งนะสวยๆ นะครับผมอินเตอร์ นะครับไม่มีฟันล้มเลยนะครับนะสวยๆแบบนี้ นะครับด้านในทุกอย่างเดิมนะครับนี่ ซ้ายขวาเดิมหน้าหลังเดิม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 ทั้งคันอย่างแน่นอนนะครับสรุปจบเลยคันนี้นะครับสนใจโทรมาเลยนะครับผมหรือว่าทักมาสอบถามพูดคุยได้นะครับรถตู้เกียร์ออโต้ปี 2016 คันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ 719,000 บาทเท่านั้นนะครับผมขอบคุณที่ลูกค้าทุกคนดูจนจบนะ ฝากติดตามให้ผมนิดนึง เดี๋ยวถ้ามีรถตู้สวยๆมาก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันอีกนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ละกันขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ